ตามมาแต่ได้ยิน
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
พูดดีๆบอก
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
คนแม่น
<laughs> ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เอ็งรู้ว่าข้าเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ตามพี่ตั้มมาคนออกหมดเลยวะ
นี่ในบ้านมีค้าง
ด้านล่างไม่มี ดูด้านบน
โอ้โหเต็มบ้านเลย
โอ้โหข้างหลังไอ้ยี่พี่ตั้มข้างหลังชุดแรปะน่ะโอ้ไม่ใช่ตัวละครไอ้สัส วิ่งมาแล้วติดรั้วทางซ้ายพี่ตั้ม
นายครับคุยกันได้ครับ ครับ ผมยังได้อยู่
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
มันเหลือแล้วว่าที่เราต้องรัก
โอ้ยโดนอะไรไปหลอหลัง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใคร
เว้ย
ฮัลโหล
แล้วเอ็งจะหนาว
ไอสัตว์
ไอ้บ้านตู้เย็น
ไหนวะ
เอ็นบอยเลิฟ150มึงพูดมากจังไอสัตว์พ่อมึงเพิ่งสร้างใหม่ไอสัตว์ตบหัวทิ่มเลยไอสัตว์
เออ เออ
เราถามว่า ก็มึงโหดไอ้เหี้ยขึ้นหน้าให้
กูไม่มี GC เอาเหี้ยเหี้ยเหี้ย
กูแวงสัตว์
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาวนิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โหลโหล ถามว่า ไอ้เหี้ยของระวังเก็บของม่วงเว้ย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ตายหมดพก
เหลือ อยู่ไอเนี่ยบ้านแดงอะเต็มเลย ตาย เหี้ยเกือบตาย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
บนบ้านแดงตัวนึงครับ
โดนตำรวจอะโดนตำรวจเฮ้ย ตำรวจอะ
โอ้บนหลังคา
เอ้า
รีบเก็บรีบเก็บโอ้ เก็บเร็วๆ เราจะมารวมตัวกันไว้
เอ้ยเอ้ยปืนหน่อยดิ
มันจะได้ไปถล่มทีเดียวไง เดินฆ่าเลย เฮ้ยลงรถหลังอ่ะลงซ่อมหลัง ลงซ่อมหลัง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เก็บเดี๋ยวรีบไปกูดูหลัง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โอ้ช่วยพี่หน่อยเร็ว
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ๊ค
ฮะ
ช่วยพี่หน่อยเร็ว
ไม่เอาตายอยู่คนเดียวหัวร้อน
แย่แล้ว
นิ่มขนาดนี้คนหรือขี้กันวะ
ปืนไม่มีโคตรเซ็ง
โอ้โหมาช่วยหน่อยเซตมา19 คิวแล้ว
โคตรเซ็งปืนไม่มี
เฮ้ย
เหนือวิ่งโดนโดน
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ผมเก็บของ
เหลือเฮียแล้วพี่ ตามหลังมาพี่
เก็บ
บังเกอร์โคตรเยอะเลย บังเกอร์200อันเจ้า
ตายสอง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โปรเทคโฟกโฟกโปรเทค
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
กระเป๋าน้ำหนักเต็มเร็วจังวะ
โฟกเต็มเลย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ลองห้า
อู้แคนหลังมาเก็ตเต็มเลยโอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรมั่งวะ
ยิง
โอ้ย
ทำไม
มันตัวเหี้ยอะไรมั่งน่ะ โอ้มาเป็นเทพเจ้าเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมา
ตายป่ะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้พี่เจ็บอุ้ย
ยิงตัวอยู่ไหน
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ตายหนึ่ง
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้ยน้ำบังเกอร์สัก200อ่ะพี่ บังเกอร์อย่างเยอะเลยตอน ไปตามมาแล้วบ้านสปริง อ้อมว่ะตามโดด
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาวนิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ตายสอง
สกาว่ะ
สกาอะไร
กาลาย
สกาเลิฟเหรอ
เปล่าสกาสีเขียวอ่ะ
อ๋อเขียว ไปหนึ่ง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โพสต์ป่าวะ
ไปหนึ่ง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
แต่โพไม่มี
เงียบว่ะ มันอยู่บ้านแดงมันเล่นฝั่งโน้นกัน ตั้มมาโพส
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ว่าใส่ตัวมา ตั้มไปตั้มหลังหลังนั่นตัวที หลังโลหลังตั้มหลัง ดูของมันอยู่พี่
ตาย
ตั้มหลังไปแล้วพี่
นิ่มขนาดเนี้ยมันคนหรือขี้กันวะ
หลังวิ่งไป
ตายยัง
ยังผมบอกแล้ว มีตัวไหนที่ใส่ชุดขาวๆนึกว่าชุดแหล่ตอนแรกนี้
ตาย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โอ้ยเยอะเยอะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
พวกเยอะพวกพี่โดน
มาแล้วมาแล้ว
พวกพี่โดนเยอะมาก
อยู่ไหนว่า SoGood XD แล้วตั้มมาแล้ว ตายตาย
สวยสวยโฟกโฟกโฟกระวังตรงบังเกอร์
ลงแล้วตั้ม ข้างบนหัวพี่
ตาย
ตายตาย
นิ่มขนาดนี้มันคนขี้กันวะ
โฟกโถ
ไม่มียาวไปที่ไหนแล้ว คุ้มกันหน่อย โอ้ยตายไหนวะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กัน้วะ
เอ ยยาไม่มี
อุ้ย
คุยอะไร
รอดมาได้ไง
ไม่รู้ดิ ว่าอาจจะเป็นเพราะไก่ เจอหนุ่มเสื้อแดงแก๊งเดอะไวท์แล้วพี่
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ไป
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ไปตั้มฝั่งหลังสปริงเข้าพี่ ตามมาแต่พี่
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ไปสอง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ไปสาม
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้ช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ไปหนึ่ง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
รับตี้รับตี้
ไหนวะ ตั้มอยู่ตรงไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตั้มหลังไอ้นี่มีหลังโพสหลังโพส
ไปหนึ่ง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เฮ้ย โหโดนอีกแล้วว่ะตั้ม เป็นผมเรียกคนเดียวเลยวะ
โอ้ตาย
ตายได้ยัง
โอ้โห
ไปติดจะไปกี่คิวอ่ะ ยาวแล้ว
45 คิว